จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเป็นจั่งใดเฮาเมื่อคืนนี่ มี2552เนาะพ่อเนาะ
52 2
2552แต่บ่มี2662เฉียดแต้มเดียว
29 32เหมือนมีวัด
เออ มีเบิด จับเฉียดขนาดเลย
1
ขาดแต่26โอ้ย
17ก็มีมันหนึ่งไป11ซะ
เออ ไป11
เป็นกันเล่าก็ได้
เอาท่านผู้ชมคะบ่เป็นหยังจับพลาด มันก็มีพลาดมีผิดมีพลาดเป็นของธรรมดา เพราะว่าสูตรเนาะ สูตรค่ะท่านผู้ชมคะ เอาไปต่อ ไปต่อตัวเลขแนวทางสำหรับวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ลาวพัฒนามื้อวันพุธเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลาวพัฒนาวันพุธ เฮ็ดไปจนมันเข้าพู้นล่ะพ่อ วิ่งรูดตัวใดพ่อจ๋า
7กับ1
วิ่งรูด7กับ1 7กับ1จับคู่
43 45 75
43 45 75
13 14 15
เดี๋ยวนะพ่อ 43 45 75 13บ่พ่อ
ครับ
14
15
15
35
35
73 74
73 74
82 83 84
82 83 84เลขวิน
71 452
71 452ตัวระวังก็คือตัวที่พ่อให้วิ่งให้รูดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวระวัง เมื่อคืนนี้9กับ5บ่มา อวยหัวกลับโลดเป็น6เอาพ่อเน้นตัวใดพ่อ
43 45 75
43 45 75
73 84
73 84ตัวใดอีกพ่ออีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ครูแล้ว
ได้หาแล้ว
เอา72อีกนะ
ตัวใดก็
72
บ่มี72มีแต่82
ไม่ได้จะคู่
สี่ตัวเน้น43 45 75 73แล้วก็82
เพราะว่า12ชุดนั่นนะ
12ชุดมี74 7 43 45 75 13 14 15 35 72เอ้ย73 74 82 83 84
เอา82อีก
82เอา นะขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อย ตัวเลขแนวทางนะคะตัวเลขแนวทางของพ่อคมสำหรับมือวันที่25ตัวเลขแนวทางสำหรับมือวันที่25มิถุนายน2568เนาะค่ะเนาะพ่อคมให้วิ่งรูดที่7กับ1ตัวที่พ่อคม จับคู่ให้มี12ชุดนะคะมี4 3 4 5 7 5 1 3 1 4 1 5 3 5 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4เลขวิน7 1 4 5 2ตัวระว่างคือ7กับ1นะคะ ตัวเลขแนวทางที่พ่อคมเน้นให้6ชุด มี4 3 4 5 7 5 7 3 8 2 8 4นะคะอันนี้คือตัวเน้นขอบสี่เหลี่ยมไว้ให้เนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อนึงเพราะว่าตัวเลขแนวทางค่ะมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาพอเฮ็ดตามสูตรนะคะพอเฮ็ดตามสูตรตัวระว่าง7กับ1บ่มาหลายพุทธเด้ท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้พอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับเล่ามาค่ะเขาหลุดคือเขาน่ะ เขาเที่ยวหลุดที่มัดปีนน่ะ เขาไปแน่หลุดไปน้ำบ่ทันยากเดียว
เป็นแนวนี้ละพ่อบ่เป็นหยังดอก
มันก็เป็นสันติมาเล่าอะไร
เฮ้ อ
ถือเล็กถือน้อยไปเหมือนกันล่ะก็ได้ฟัง
จนลึงพุ่นละเฮาก็ได้
ไป ให้ไปซื้อหลาย เอาใจบ่ได้เที่ยวเขาเที่ยวหลุดว่าที่ใดก็บ่ได้ว่าที่เขาก็บ่เขาว่าที่หลุดก็หลุดไปเลยจังซี่ล่ะ เบิ่นก็เบิ่นรู้ครับ อันเบิ่นน่ะหลุดโลด เข้าใจยากแท้ มันก็ถ้ามันเขาก็หลายอยู่หรอกว่า อันหลุดก็หลายคือเก่าล่ะเขาก็หลายหลุดก็หลายคือเก่าล่ะ ผู้ซื้อก็พิจารณาเหมือนกันล่ะเป็นแต่ซื้อก็ยังซื้อ ผู้เป็นแต่ซื้อผ่านไปเบิ่งไปเจอกันก็ได้ มันได้ยากหลายก็ได้ มันก็หมดเงินเป็นนี่แหละซื้อบ่เศร้าบ่มีเงินซื้อได้กันบ่ถืออะ ว่าจะได้ทุนหน้าต่อไปเนี่ยคันบ่ถือนี่หมดแน่เงินน่ะ ได้กับเสียมันทอกันละ เขากับหลุดก็ทอกันได้กับเสียก็ทอกัน
จ้า
ครับความเสี่ยงมันสูง
จ้า
ปานนั้นนี่เฮาก็ว่าแค่ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ เฮ็ดเดาไปตามสูตรสูตรเขาก็
จ้า เดาไปตามสูตร
สูตรกัน ครับคำแนะนำก็ส่ำนั้นล่ะ
เอาท่านผู้ชมคะนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อคมเนาะค่ะเนาะพ่อคมก็ มันก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขแนวทางที่เฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะเนาะ ก็เปรียบเทียบอิงเอา ดูเมืองระหว่างของเจนางกับของพ่อพมนะคะเพราะว่า พ่อสิเจือจุนกันได้อยู่ถ้าพ่อพมบ่เข้าเจนางก็เข้า ถ้าเจนางบ่เข้าพ่อพมก็เข้าประมาณนี้ท่านผู้ชมกับมึง เป็นข้อมูล จดไว้นะคะเพราะว่าของพ่อพมก็เข้าหลายก็หลุดนะคะ มึงใส่กันเอาเนาะค่ะเนาะตัวชนคือเรื่องเที่ยวบางใดเห็นว่าชนของพ่อ29ตัวเดียว ชนของพ่อพม29ตัวเดียว มี FC คนหนึ่งเพิ่นว่าเจนางว่า29แอดก็เลยเพิ่นก็เลยไป หมุนเอา จาก29เป็น26แค่นี้ เพิ่นก็ได้เมื่อคืนเพิ่นก็ได้บนล่าง ก็เลยว่าคนเฮาก็สิถือมันก็บ่ยาก เพราะว่าเวลามึงคลิปกับท่านผู้ชมขายมึงจนจบคลิปเพราะว่า ความเป็นมาของตัวเลขแอดจะเว้าในหันเลย นะคะแอดจะเว้าในหัน ว่าตัวเลขชนไผชนตัวใดชนหยังแน่อิหยังประมาณนี้ เที่ยวนี้คือกันเอาเดี๋ยวเสียมึงว่าตัวเลขแนวทางของเจนางกับของพ่อพมชนกันตัวใด นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะมึงดูตัวเลขแนวทางชนกันตัวใด0พ่อพมบ่มี1นี่คือจังซี่15ชนกันล่ะ มาบ่มาเฮาก็บ่รู้จักเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันชนกันเด้ อันนี้คือตัวเลขชนกันนะคะ นี่คือมันชนกันแล้ว ตัวใดอีกชนกัน ตัวใดอีกชนกัน มึงดู ชนกันตัวเดียวเที่ยวนี้ก็ได้พอเที่ยวก่อนชนกันสี่29ออก26เที่ยวนี้ชน15เที่ยวนี้ชน15เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เอา บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด ชน15เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนพิจารณามึงก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ให้เปรียบเทียบกันมึง ว่า ชน15แล้วมันสิออก15บ่เที่ยวก่อนชน29เดี๋ยวย้อนให้มึงก่อน เที่ยวก่อนแอดก็บอกท่านผู้ชมแล้วว่าตัวเลขแนวทางชนกับของพ่อพรหม 19 โอ้ย 29 เด้อ นี่ นี่เห็นบ่ นี่แอดบอกว่าชน 29 มันออก 26 มีผู้หนึ่งเพิ่นฟังเพิ่นว่า เจ๊นางว่าชน 29 ก็เลยมาเอากลับหัวเอา เพิ่นว่า ลาวถืกเสย ลาวได้บนล่างเสย เอา สำหรับคลิปนี้ก็พิจารณาตามที่แอดว่าชนนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชน 15 สิมาบ่ หรือสิมาตัวที่พ่อพรหมเน้นให้ ตัวเลขแนวทางเฮาบ่จักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้ตามสูตร มันก็เข้าตามสูตรคือเก่านะคะ หลุดตามสูตร เข้าตามสูตร เอา ท่านผู้ชมคะ พิจารณาตามนี้ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณพ่อหลายๆ เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ